เหตุการณ์เบื้องหลังจุดกำเนิดเพลงดีและเพลงดังแต่บรรยากาศการสร้างงานนั้นระอุปะทุด้วยอารมณ์เดือดเมื่อนักแต่งเพลงผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นศิษย์เอาเพลงที่เพิ่งแต่งจบใหม่ๆมาให้รุ่นครูดูแล้วถูกวิจารณ์ว่าพล็อตดีแต่ไม่มีคำคมสำนวนโวหารธรรมดาไปนิดปรากฏว่าข้อวิจารณ์นี้ไปโดนต่อมฉุนของศิษย์เข้าก็เลยเกิดการท้าทายว่าแน่จริงมาลองแต่งแข่งกันไหมฝ่ายครูก็รับคำท้าทันควันลงมือแต่งเพลงที่ว่านั้นสดๆเดี๋ยวนั้นเลยเลยเกิดเพลงดีที่เป็นที่รู้จักของคอเพลงทั้งสองเพลงเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นในแวดวงการเพลงลูกกรุงเมื่อราวๆปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยุคนั้นเพลงลูกกรุงเป็นที่นิยมและมีเพลงแนวนี้โด่งดังมากมายผู้ที่เล่าเรื่องนี้ไว้ก็คือครูจงรักจันคนาผู้ล่วงลับซึ่งได้ฝากผลงานฝีมือแต่งเพลงเด่นๆไว้มากมายเช่นเพลงจงรัก
โปรดอย่าถาม ว่าฉันเป็นใคร เมื่อใน อดีต
เพลงเหมือนคนละฟากฟ้า
มีประโยชน์อื่นอันใด ที่หัวใจ เรารักกันปานจะกลืน
ทำไมถึงทำกับฉันได้คนพิการรักเก้าล้านหยดน้ำตาไม่รักแกล้งหลอกเป็นต้นในเรื่องนี้ครูจงรักก็คือครูเพลงที่ถูกท้าทายให้แต่งเพลงแข่งกันนั่นเองส่วนลูกศิษย์เป็นนักแต่งเพลงรุ่นหลังมีกิตติศัพท์ความจี๊ดจ๊าดเรื่องยามกลุ่มสุราแล้วแผลงฤทธิ์ก่อวีรกรรมไว้หลายกระบุงข้อมูลนี้เราเป็นคนรุ่นหลังเกิดไม่ทันยุคนั้นได้แต่สืบค้นจากแหล่งอ้างอิงหากมีเนื้อหาที่ล่วงเกินผู้เกี่ยวข้องก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะเราจำเป็นต้องเล่าไปตามที่มีผู้บันทึกไว้ไม่อาจบอกต่อในสิ่งที่เราไม่มีข้อมูลได้ลูกศิษย์คนนี้ในเวลาต่อมาก็มีผลงานเพลงดีๆหลายเพลงเช่นอยากเอาความทุกข์ไปทิ้งทะเลซึ่งเพลงนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ครูพยงมุกดาแต่งเพลงเอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขงนอกจากนี้ผลงานของนักเพลงท่านนี้ก็ยังมีเพลงเด่นๆเช่นแบ่งเวลาไปหาฉันบ้างบัญชารักจงเป็นสุขเถิดที่รักเป็นต้นนักแต่งเพลงท่านนี้มีนามว่าอสิสถาพรความเป็นมาของท่านที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ประชันฝีมือแต่งเพลงนี้ครูจงรักเล่าไว้ในหนังสือเล่าเบื้องหลังเพลงดังของท่านว่าวันหนึ่งราวๆปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่ร้านกาแฟย่านผ่านฟ้าอันเป็นแหล่งชุมนุมพบปะของครูเพลงส่วนใหญ่เพียงแต่เหล่านักเพลงแทนที่จะไปจิบน้ำชาหรือดื่มกาแฟกลับสั่งเหล้ากับโซดามากระชับสัมพันธไมตรีระหว่างนักเพลงกันเป็นประจำวันนั้นครูแก้วกอประเสริฐนักแต่งเพลงลูกทุ่งและเป็นผู้ที่ได้รับขนานนามว่าเป็นราชาหนังสือเพลงในยุคนั้นก็คือเป็นคนที่รวบรวมเอาเนื้อเพลงมาพิมพ์ในหนังสือเพลงครูกอแก้วประเสริฐได้พาหนุ่มน้อยซึ่งมีชื่อเล่นว่า เยื่อมาจากราชบุรีมาฝากเนื้อฝากตัวให้เป็นลูกศิษย์ครูจงรักกับอาจารย์กวีสัตโกวิทที่โจ้เล่ากันอยู่ครูจงรักบรรยายว่ามีหนุ่มน้อยแปลกหน้ารูปร่างผอมเพรียวผิวคล้ำผมหยิกหยักศกมากับครูกอแก้วประเสริฐซึ่งเอ่ยขึ้นว่านี่เจ้าเยื่อมาจากราชบุรีอยากเป็นนักแต่งเพลงไอ้ผมมันลูกทุ่งแต่เจ้าเยื่อเขาถนัดลูกกรุงคุณสองคนรับไว้จะเหมาะกว่าฝากฝังเสร็จสับเรียบร้อยแล้วต่อมาหนุ่มเยื่อก็ได้ไปอยู่บ้านอาจารย์กวีสัตโกวิทซึ่งระยะแรกๆยังไม่ได้มีฐานะเป็นนักแต่งเพลงหากแต่คอยทำหน้าที่เป็นผู้รับใช้ทุกอย่างในบ้านเช่นปัดกวาดบ้านรีดผ้าซักผ้าคอยวิ่งซื้อของและอะไรต่อมีอะไรเท่าที่จะมีงานใช้สอยในบ้านผ่านไปราวๆหนึ่งปีก็ยังไม่ได้เป็นนักแต่งเพลงด้วยความเห็นอกเห็นใจวันหนึ่งครูจงรักเลยถามหนุ่มเยื่อว่าเออเยื่อแต่งเพลงอะไรไว้บ้างนะเราไหนลองเอามาดูสิหนุ่มเยื่อดีใจเอาสมุดเล่มน้อยที่เขียนเพลงไว้ด้วยลายมือหลายเพลงยื่นให้ครูจงรักดูตรงหัวกระดาษเขียนชื่อในการแต่งเพลงไว้ว่าอสิสถาพรในความเห็นของครูจงรักหลังจากได้ดูเพลงในสมุดเล่มนั้นรู้สึกแปลกตาในสำนวนที่ตรงไปตรงมาไม่มีคำเปรียบเทียบในเชิงกวีมากนักฟังปุ๊บรู้ปั๊บไม่ต้องแปลหลายทอดคล้ายสำนวนลูกทุ่งแต่ทำนองลีลาเพลงเป็นทางลูกกรุงที่น่าทึ่งคือตั้งชื่อเพลงได้เตะหูเตะตาครูจงรักรู้สึกสงสารหนุ่มเยื่อที่ต้องคอยรับใช้ทำกิจธุระในบ้านเป็นเวลานานแล้วแต่ความฝันยังไม่ค่อยคืบหน้าเลยอาสาคัดเอาหนึ่งเพลงจากสมุดเล่มนั้นไปเสนอบริษัทอัดแผ่นเสียงในโควต้าของตนคือยุคนั้นนักร้องนักแต่งเพลงโนเนมหน้าใหม่ผู้ลงทุนมักจะไม่ฉายตาแลเพราะขาดความเชื่อมั่นเชื่อถือครูจงรักจึงเอาเพลงของหนุ่มเยื่อไปนำเสนอในโควต้าของตัวเองหลังจากมีเพลงออกสู่ตลาดและเดินอยู่ในกลุ่มของครูเพลงชื่อดังที่ผลงานติดลมแล้วแม้ช่วงแรกๆผลงานเพลงของอศิสถาพรจะยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรแต่ก็ได้รับโอกาสง่ายขึ้นเพราะบริษัทเพลงอยากลองของใหม่บ้างหนุ่มเยื่อจึงมีเวทีแสดงฝีมือจากนั้นไม่นานอศิสถาพรก็เป็นที่รู้จักและยืนได้เดินได้ในวงการเพลงครูจงรักเล่าว่าพอมีชื่อเสียงเจ้าเยื่อก็เริ่มออกลายในยามปกติก็สงบเสงี่ยมเป็นผู้เป็นคนดีแต่เวลาเหล้าเข้าปากหน้าตึงตาก็มักจะเริ่มขวางนั่งดื่มอยู่ในกลุ่มตัวเองอยู่ดีๆพอเผลอก็โผล่ไปนั่งโต๊ะนั้นโต๊ะนี้ไปแนะนำตัวกับคนแปลกหน้าอยู่เรื่อยพร้อมกับถามว่าคุณรู้ไหมผมเป็นใครแล้วก็สาธยายถึงผลงานการแต่งเพลงของตัวเองยืดยาวหากมีคนบ่นรำคาญหรือตั้งแง่รังเกียจเขาก็จะฉุนขาดชี้หน้าด่ากราดประมาณว่าพวกลื้อมันชั้นขี้ทรีนทั้งนั้นแหละจึงเกิดเหตุลงเล้งโกลาหลในร้านเหล้าวิดมีเรื่องก็หลายครั้งแต่รอดพ้นการถูกรุมยำจากสหบาทาได้เพราะพรรคพวกครูบาอาจารย์ไปยกมือขอโทษขอโพยด้วยความที่เยื่อเป็นคนที่เมาแล้วขาดสติจึงมักจะเกิดเรื่องปะทะคารมมีเรื่องชกต่อยอยู่บ่อยๆไม่เว้นแต่กับพี่ๆน้องๆนักแต่งเพลงด้วยกันเองวีรกรรมลักษณะนี้ของนักเพลงจากราชบุรีที่เล่าไว้ในหนังสือมีหลายกรณีแต่เราขอยกมาพอเป็นกระแสพอเห็นภาพเพื่อชงเข้าสู่เหตุการณ์หลักผู้ชมผู้ฟังจะได้ไม่งงว่า จู่ๆมีการท้าดวลแต่งเพลงได้ยังไงสำหรับผู้ที่สนใจใคร่รู้อยากรู้แบบละเอียดก็ไปหาอ่านแบบเต็มๆได้เลยนะครับจากหนังสือจงรักจันคนาเล่าเบื้องหลังเพลงดังเล่มที่สองที่เราอ้างอิงข้อมูลมาบัดนี้เราได้รู้อัธยาศัยใจคอตัวละครและที่มาที่ไปแวดล้อมแล้วนะครับจึงขอพาลัดตัดตรงเข้าสู่เหตุการณ์หลักที่เกิดการประชันเพลงกันเลยนะครับวันหนึ่งในร้านเหล้าย่านผ่านฟ้าขณะที่สมาคมนักเพลงคอสุรากำลังตั้งวงเชิมเหล้ากันอยู่อศิสถาพรที่เพิ่งเดินเข้าร้านมาเป็นรายสุดท้ายยื่นกระดาษเนื้อเพลงแผ่นหนึ่งให้ครูจงรักจันคนาด้วยท่าทางภูมิใจพลางเอ่ยว่าคุณจงรัก ดูเพลงใหม่ผมสิแต่งเสร็จเมื่อครู่นี้เองเมื่อครูจงรักจันคนาอ่านดูเนื้อเพลงที่ตั้งชื่อว่าขยี้รักจบแล้วก็ส่งต่อไปให้อาจารย์กวีสัตโกวิทเนื้อเพลงขยี้รักมีดังนี้หากแม้นหัวใจฉันเป็นกระดาษป่านนี้คงขาดคงขาดไม่มีชิ้นดีเพราะมือของใครของคุณนะสิคว้าใจไปขยี้ฤดีเศร้าสมไม่หายนี่เพราะหัวใจไม่ใช่กระดาษไม่ยับไม่ขาดมีแต่ระทมฤทัยฉันมีน้ำตาและมีจิตใจรักเธอรินโรมให้แล้วใหญ่กลับทำเฉยเมยเมื่ออาจารย์กวีสัตโกวิทพิจารณาอยู่สักครู่ก็วิจารณ์ว่าพล็อตเพลงดีแต่น่าจะหาคำคมๆมากกว่านี้หน่อยครูจงรักได้ยินจึงกล่าวเสริมว่าผมก็ว่างั้นได้ยินดังนั้นนักเพลงจากราชบุรีที่ชื่อเล่นว่าเยื่อหันขวับมาทางครูจงรักเอ่ยขึ้นว่าว่างั้นคือว่าไงไม่ดีตรงไหนตรงที่อาจารย์กวีว่านั่นแหละสำนวนธรรมดาไปนิดไว้คุณจงรักไปแต่งของคุณเองก็แล้วกันสำนวนไม่ธรรมดาก็ไม่ได้ว่าอะไรติงด้วยความหวังดีเท่านั้นแหละครูจงรักกล่าวพลางยกแก้วขึ้นจิบแน่จริงมาลองแต่งแข่งกันไหมล่ะเยื่อท้าขึ้นทันทีทันควันเสียงดังลั่นร้านแต่งแบบไหนครูจงรักก็รับคำท้าทันทีเช่นกันแต่งแบบนี้แหละแบบเพลงขยี้รักแต่ห้ามลอกเนื้อกับทำนองเพลงนี้เยื่อเอ่ยเสียงดังหน้าแดงก่ำทั้งที่เหล้ายังไม่เข้าปากสักหยดครูจงรักเล่าบรรยายจุดนี้ว่าเมื่อรุ่นน้องท้ารุ่นพี่ถ้าไม่รับคำท้าก็ต้องเอาหัวไปมุดคอห่านโถส้วมได้แล้วจึงเอื้อมมือไปหยิบกระดาษเช็ดปากบนโต๊ะตั้งสติสลัดความมึนหัวจากพิษเหล้าแล้วจ่อปากกาค้างระหว่างนั่งนึกเพลงระหว่างนั้นเจ้าเยื่อมองมาเห็นก็กระหยิ่มยิ้มเยาะครูจงรักจึงย้ายไปนั่งโต๊ะอื่นเพื่อไม่ให้เสียสมาธิผ่านไปพักใหญ่เพลงใหม่ๆสดๆอุ่นๆก็เสร็จเรียบร้อยครูจงรักตั้งชื่อเพลงว่าหัวใจกระดาษซึ่งมีคำร้องดังนี้จากหัวใจที่บริสุทธิ์ขาวปานประดุจกระดาษสีสำลีเธอเอาไปขีดเธอเอาไปคลี่เขียนด้วยหมึกอย่างดีเป็นวลีว่ารักจริงใจกระดาษเนื้อใจฉันเปื้อนไปหมดเพราะเมื่อเธอจดพลาดผิดก็กาฆ่าไปแล้วหาคำอื่นเขียนขึ้นมาใหม่ล้วนถ้อยคำลวงใจให้เคลิ้มไปทุกวี่ทุกวันมาถึงตอนนี้การท้าดวลได้เกิดขึ้นผู้ถูกท้าก็รับคำท้าและบัดนี้ก็มีเพลงสองเพลงขึ้นมาเทียบวัดกันแล้วนะครับคงอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าผลการแข่งขันเป็นยังไงหลังแต่งเพลงจบใหม่ๆสดๆครูจงรักชะเง้อมองหาเจ้าเยื่อต้นเรื่องแต่ไม่เห็นแม้เงาก็เลยเอ่ยขึ้นว่าไอ้คนท้าแข่งมันหายหัวไปไหนครูกอแก้วประเสริฐตอบเคล้าเสียงหัวเราะว่าเหล้าบนโต๊ะหมดบอกให้มันสั่งมาเลี้ยงมั่งเพราะพวกเราเฮี้ยนกระเป๋าแล้วมันเลยชิ่งหลบหัวไปเลย <laughs> พรรคพวกพี่น้องได้ดูเนื้อเพลงหัวใจกระดาษแล้วก็ลงความเห็นว่าดีกว่าเพลงของหนุ่มเยื่ออาจจะเป็นเช่นนี้จริงๆหรือด้วยความหมั่นไส้ในความจองหองหรือรวมๆกันก็มิทราบได้แต่ว่าฝ่ายเปิดเกมไม่อยู่แล้วจึงไม่ได้ลงคะแนนไม่ได้โหวตกันในร้านแห่งนั้นให้รู้ดำรู้แดงอย่างไรก็ดีภายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่เกิดการท้าดวลประชันเพลงกันนั้นก็มีผลการตัดสินประกวดเพลงเสาอากาศทองคำพระราชทานจัดโดยสถานีวิทยุเสียงสามยอดซึ่งทั้งเพลงขยี้รักบันทึกแผ่นเสียงคนแรกโดยอุไรวรรณทรงงาม
หากแม้หัวใจฉันเป็นกระดาษป่านนี้คงขาดคงขาดไม่มีชิ้นดี
และเพลงหัวใจกระดาษบันทึกเสียงโดยดาวใจไพจิตรต่างก็ปล่อยออกมาในปีนี้และส่งเข้าประกวดรางวัลนี้ด้วยกันทั้งคู่
จากหัวใจที่บริสุทธิ์ ขาวปานประดุจกระดาษสีสำลี
ผลปรากฏว่าเพลงหัวใจกระดาษได้รับรางวัลเสาอากาศทองคำพระราชทานเนื้อร้องยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แต่อีกเพลงไม่ได้รางวัลใดๆอย่างไรก็ตามคอเพลงลูกกรุงต่างชื่นชอบและรู้จักทั้งสองเพลงนี้ถือเป็นเพลงดังด้วยกันทั้งคู่ในเวลาต่อมาเพลงขยี้รักก็มีผู้นำเอามาร้องใหม่หลายครั้งรวมทั้งดาวใจไพจิตรด้วยลองฟังดาวใจไพจิตรร้องเพลงขยี้รักและหัวใจกระดาษเทียบกันดูนะครับหลังจากฟังคลิปนี้แล้วอาจจะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนี่คือเรื่องราวความเกี่ยวพันของสองเพลงนี้ผลแพ้ชนะก็เป็นดังรายงานซึ่งก็แล้วแต่มุมมองของใครว่าจะมองว่ายังไงมองเป็นสีสันมองเป็นเรื่องขำๆมองว่าไม่ใช่แข่งจริงไม่มีแพ้ไม่มีชนะอย่างแท้จริงหรือจะมองว่าจริงก็ได้ก็ตามแต่มุมมองของใครจะเป็นแบบไหนนะครับอย่างไรก็ดีเหตุการณ์ประชันเพลงครั้งนี้ก็กลายเป็นตำนานให้เล่าขานต่อไปและหากไม่มีเพลงขยี้รักไม่มีการท้าแข่งเพลงหัวใจกระดาษก็อาจไม่เกิดขึ้นเรื่องนี้จึงนับว่ามีคุณูปการต่อวงการเพลงไม่น้อยเพราะทำให้เกิดเพลงดีๆทั้งสองเพลงโปรดช่วยกดไลค์คอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ